ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แพงเกินไปแมนยูลิเวอร์พูลสนคว้านูเญซก็จริงนะ แต่ทุ่มเงินไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรอย่างแน่นอน โดยสื่อได้เผยว่าแมนยูและก็ลิเวอร์พูลนั้นสนใจจะคว้าตัว หรือว่าอยากได้ตัวดาร์วินนูเญซจริง แต่ไม่บ้าคลั่งทุ่มกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อเป็นค่าตัวของเขาในเวลานี้ โดยทางเซบาสเตียนโจวานนี่นักข่าวอุรุกวัยออกมารายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองทีมดังแข่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวิดดูเยสกองหน้าฟอร์มฮอตของเบนฟิก้าไปแล้ว และสองทีมนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้ตัวดาวยิงอุรุกวัยไปร่วมทีมมากที่สุดนะ ขณะที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวความน่าเชื่อถือสูงของสกายสปอร์ตรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลเป็นอีกทีมที่สนใจจะคว้านูเยสไปล่าตาข่ายในฤดูกาลหน้า และก็เตรียมเข้าทาบทามจัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามโรมาโน่เองก็ได้เผยมาว่าทั้งปีศาจแดงและก็หงแดงจะไม่ทุ่มเงินในระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทอย่างแน่นอน ในการซื้อดาวยิงไว้สองปีรายนี้ ตามที่ทางเบนฟิก้าตั้งค่าตัวเอาไว้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีการลดราคาหรืออะไรยังไงกันแน่งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เดอะลิกไม่เอาแมนยูและจะย้ายร่วมสี่ทีมเท่านั้นรวมทั้งลิเวอร์พูลนะ โดยมีการรายงานข่าวแต่ว่าจากทางประเทศอิตาลีที่เผยแต่ว่ามัตชัยเดลิกปราการหลังของจูเวนตุสจะไม่ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะย้ายไปร่วมสี่ทีมนี้เท่านั้น โดยมีการรายงานข่าวจากประเทศอิตาลีที่เผยมาว่ามัตชัยเดลิกจะพิจารณาย้ายไปยังสี่ทีมนี้เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้น ทางนี้ทัพปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวปราการหลังของจูเวนตุสรายนี้อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสี่ทีมที่จะมีโอกาสล่าลายเซ็นของเขา แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ตามที โดยสัญญาของทางเดลิกกับทางจูเว่จะหมดอายุในปี สองพันยี่สิบสี่ และยักษ์ใหญ่แห่งเซเรียอาเองก็หวังจะสามารถขยายข้อตกลงและรักษาแข้งรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไป ซึ่งดาวเตะดัชแมนนี้ได้รับเงินเดือนประจำปีอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สิบสอง ล้านยูโร อย่างไรก็ตามสื่ออิตาลีอย่างทางคาซิโอแมคคาโซอ้างว่าทัพม้าลายต้องการจะลดค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้ลงมาอีกนะ ซึ่งพวกเขาต้องการใช้ค่าจ้างอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ของดูซานวาราโฮวิชเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับผู้ที่มีรายได้สูงที่สุดของสโมสร โดยข้อเสนอสำหรับทางเดลิกก็คือ หกจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี พร้อมโบนัส แต่เขาจะไม่ต่อสัญญาด้วยตัวเลขเหล่านั้น โดยการรายงานข่าวเดียวกันเนี่ยยังระบุว่าแมนยูเองก็ไม่พร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อย สิบจุดสอง ล้านปอนด์ที่เดลิกต้องการ ดังนั้นจึงไม่ใช่ข้อเสนอที่น่าสนใจหรือน่าดึงดูดใจสำหรับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ทางนี้จูเว่ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับอดีตดาวเตะอาแจ็คไว้สองปี แต่มีเพียงสี่ทีมเท่านั้นที่เขาจะย้ายทีมหากมีข้อเสนออย่างเป็นทางการถ้าเงินถึง โดยสี่ทีมดังกล่าวเนี่ยก็มีลิเวอร์พูลควบคู่ไปกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมง รวมไปถึงเรอัลมาดริดแม้ว่าการสัญญากับทางอันโตนิโอ โรดิเกอร์แบบฟรีๆของทัพราชชุดขาวจะทำให้ตัวเลือกนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ความต้องการของลิเวอร์พูลในการหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่แทบไม่มีเลยเมื่อเฟอร์จิลฟานไดฟิตสมบูรณ์แบบดีและแทบจะตลอดฤดูกาลที่แล้วขณะที่โจเอลมาติฟและก็อิบราฮิมาโกนาเต้สามารถหมุนเวียนแทนกันได้อย่างดีในครั้งนี้ โดยเดอะลิกนี่เต็มใจที่จะย้ายออกจากทางจูเวนตุสทั้งสี่ทีมก็แสดงความเต็มใจที่จะจ่ายค่าจ้างอยู่ที่ สิบจุดสอง ล้านปอนด์ตามข้อเรียกร้องของเขาซึ่งความล้มเหลวของแมนยูในการผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เดอะลิกเมินที่จะย้ายไปร่วมทีมทัพปีศาจแดงจบอันดับที่หกในลีกสูงสุดของอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเอริกเทนฮากเองอดีตกุนซือทีมของอาแจ็กของเดอะลิกเนี่ยก็กลายเป็นกุนซือในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและเขาก็มีงานหนักในช่วงซัมเมอร์นี้รออยู่นะ ซึ่งการเซ็นสัญญากับกองหลังอย่างน้อยหนึ่งคนจะเป็นความสำคัญลำดับต้นๆของเทนฮากโดยที่เดอะลิกตกเป็นข่าวกับทางแมนยูเช่นเดียวกับทางเปาโตเรสดาวเตะทีมชาติสเปนของบียาร์เรอัลชาวดัตช์อีกคนที่อยู่ในสายตาของเทนฮากก็คือโยเรียนทิมเบอร์ซึ่งมีข่าวบอกว่าจะติดตามเจ้านายเก่าจากทางอาแจ็คของเขาไปด้วยโดยที่ทิมเบอร์เล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็คในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ ปั้นเด็กทางถนัดนะห้าดาวรุ่งแมนยูมีลุ้นขึ้นมาแจ้งเกิดในยุคของเอริกเทนฮาก โดยเปิดรายชื่อห้าแข้งดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้ในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ในซีซั่นหน้าเป็นต้นไป โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งพรสวรรค์ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้ในทุกยุคทุกสมัยซึ่งแน่นอนว่าการเข้ามาของเอริกเทนฮากที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปน่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโฉมของแมนยูมากพอสมควรซึ่งนอกจากเรื่องแผนการเล่นและแท็กติกที่จะเปลี่ยนไปแล้วการให้โอกาสกับผู้เล่นดาวรุ่งก็มีความน่าสนใจไม่ใช่น้อยหลังจากกุนซือชาวดัชเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการปลุกปั้นดาวรุ่งอยู่แล้วสมัยคุมทีมอาแจ็คปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเวลานี้ทีมชุดเยาวชนของปีศาจแดงมีดาวรุ่งหลายคนที่ใช้แววเด่นและได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตในดวงใหม่ของสโมสรและนี่คือห้าแข้งที่มีโอกาสจะขึ้นมาแจ้งเกิดในยุคของเอริกเทนฮากในซีซั่นหน้าโดยกันนี้เริ่มจากอันดับที่ห้าจะเป็นแอนโทนี อีลังกา โดยปีกชาวสวีดิชหนึ่งในแข้งจากชุดเยาวชนที่ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้กับทางแมนยูในฤดูกาลที่แล้วโดยได้เคยสอดแทรกลงเป็นตัวจริงในระยะหนึ่งและแม้ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะฝากผลงานไว้ที่สองประตูกับอีกสองแอสซิสต์แต่ผลงานโดยรวมของเขายังสามารถพัฒนาไปได้ไกลหากได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเขาได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากฝีเท้าของเขาจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนหลังเจ้าตัวสามารถลงเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแนวรุกและอาจจะเจอกับบทบาทที่เหมาะสมสำหรับเขามากที่สุดในซีซั่นหน้าก็เป็นได้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นอาเรอันโด กานาโช ในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา ชื่อของกองหน้าชาวอาร์เจนตินเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนผีแดงมากยิ่งขึ้น หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับทีมอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้เป็นสมัยที่ สิบเอ็ด ของสโมสร รวมไปถึงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ จากผลงานดังกล่าวทำให้ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในเกมที่ปีศาจแดงเอาชนะนอริชซิตี้ไป สามต่อสอง วันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา และก็ได้ลงเล่น สอง เกมในพรีเมียร์ลีกในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนว่าในรายการหน้าเจ้าตัวนั้นน่าจะเป็นแข้งดาวรุ่งระดับต้นๆที่เทนฮากจะเลือกหยิบใช้งานในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นฮันนิบาลเมมบรี มิดฟิลด์ทางทีมชาติตุนิเซียเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่อยู่ในทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพในซีซั่นที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้น มาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ในยุคของทางนฤอม โอเร่กนอสชา และในยุคฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยได้ลงเล่นหนึ่งนัดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ทีมเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป สองต่อหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด เขายังมีขึ้นชื่อมาติดทีมในยุคของปราฟ รังนิก และก็ได้โอกาสลงประเดิมสนามในเกมนัดสำคัญศึกแดงเดือดที่พบกับทางลิเวอร์พูล สำหรับเกมดังกล่าวถือเป็นเกมที่เจ้าตัวเรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร หลังจากเจ้าตัวถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม ก่อนที่จะโชว์ความมุ่งมั่นทุ่มเท ไล่หวดใส่แข้งหงแดงกลิ้งไปนอนกับพื้นภาคสนาม ซึ่งทำให้มีกูรูลูกหนังมากมาย ออกมายกย่องเจ้าหนูรายนี้ ซึ่งเบมบรีเป็นมิดฟิลด์สไตล์ขาบู๊สู้ไม่ถอย และก็ยังสามารถเล่นตำแหน่งกองกลางได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนี่เป็นจุดอ่อนหรือจุดเด่นที่อาจจะทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากทางเทนฮากที่ดันขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม เพื่อจะมาแก้ปัญหาแดนกลางของทีมก็เป็นได้ ต่อมาอันดับที่สองก็จะเป็นอาร์โบโร เฟอร์นันเดส แบ็กซ้ายเลือดกระทิงดุย้ายจากทางทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดมาอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนยูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัยนี้ทำให้เขาได้ขยับมาเล่นให้กับทางทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และก็ ยี่สิบสาม ปี ตามลำดับนะ พร้อมกับมีชื่อติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมนัดเปิดซีซั่นที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายเท่าที่ควรนักสำหรับทางเฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่เด่นทั้งเกมรับและก็เกมรุกเหมือนกับทางมาเซโรไอดอลของเขา โดยสามารถพาบอลจากแดนหลังขึ้นสู่แดนหน้าได้อย่างน่ากลัว แถมยังมีเทคนิคและก็ไหวพริบดี แถมยังยากที่คู่แข่งจะเอาชนะเขาเมื่อดวลกันตัวต่อตัวกันอีกด้วย ส่งผลให้ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้ น่าจะได้รับโอกาสจากเทนฮากลงเล่นชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในการเป็นอะไรของลุคชอ และก็อเล็กเชลเลส ต่อมาอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นโซล่าซอริเทเล่โดยทางโซลิเทเล่เนี่ยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งของแมนยูที่คนภายในทัพปีศาจแดงจับตามองกันมาสักระดับหนึ่งแล้วว่าอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้โดยเจ้าตัวนั้นได้ลงประเดิมให้กับทางทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ในยุคของทางนารุอมโอเรกุนสชาและก็ยังกลายเป็นเจ้าของสถิติแข้งอายุน้อยที่สุดที่ได้ประเดิมสนามในเกมระดับทวีปของยุโรปในศึกยูโรปาลีกจากการที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีกับอีกยี่สิบสามวันโดยสถิติดังกล่าวของแมนยูนั้นเดิมทียืดยาวมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง จากการที่นอร์แมนไวไซด์เคยทำเอาไว้ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วันสำหรับดาวเตะวัย สิบแปด ปีเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่โดดเด่นในเรื่องของเทคนิคการสัมผัสบอลโดยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกมิดฟิลด์ตัวรุกและกองหน้าตัวเป้าได้อีกด้วยซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบแข้งดาวรุ่งคนอื่นๆในการถูกเทนฮากเลือกใช้งานมากกว่าในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร นี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ